สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ RESdevCH Channel กันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะฮะเราจะมาแกะกล่องรีวิวกันอีกแล้วนะครับผมหูฟังจาก iSuper นั่นเองนะฮะโดยตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า iSuper Evo Buds ANC Compact True Wireless ANC Earbud นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาลอกตัวสติกเกอร์ก่อนดีกว่านะครับผมแนะนำนะครับเวลาใครก็ตามนะครับที่ซื้อสินค้าออนไลน์นะครับผมแนะนำว่าเวลาแกะกล่องสินค้านะครับควรถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วยเพื่อที่ถ้าเกิดว่าสินค้าด้านในมีปัญหาที่เกิดจากการขนส่งหรือเกิดจากร้านนะครับผมเราก็จะสามารถนำไปเคลมกับร้านได้นั่นเองนะฮะอันนี้แนะนำทุกคนไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับผมและนี่ก็คือตัว iSuper Evo Buds ANC Compact นั่นเองนะครับผมเป็นหูฟังนะครับผมจากทาง iSuper นะครับแล้วก็มีคำว่า ANC ก็น่าจะอนุมานได้ว่าตัวนี้นี่ครับมีตัว ANC นะครับก็คือ Active Noise Cancelling นะครับเราอนุมานได้ว่าเป็นแบบนั้นก็คือมีตัดเสียงนั่นเองนะครับผมนี่หน้ากล่องตัวหูฟังนะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมรู้สึกว่ามันสวยมากๆเลยนะฮะดูจากรูปหน้ากล่องนะครับผมด้านข้างนะครับผมตัวนี้ก็จะมีรูปของไอคอน iSuper Play ตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันนะครับผมจากทาง iSuper เองนะฮะที่เอาไว้เชื่อมต่อกับตัวหูฟังของเรานั่นเองนะครับผมโดยฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัวฟังก์ชันต่างๆนะครับของตัว iSuper Evo Buds ANC Compact นั่นเองนะฮะโดยฟังก์ชันตัวนี้นะครับเขาระบุว่าตัวนี้นะครับสามารถตัดเสียง Active Noise Cancelling ได้ที่ 40 เดซิเบลนะครับผมแล้วก็ Bluetooth ตัวนี้เป็น Bluetooth 5.2 นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะมีไมโครโฟนนะครับทั้งหมด 6 ตัวนะครับที่ช่วยในการตัดเสียงรบกวนเวลาเราใช้โทรศัพท์ หรือว่าใช้คุยผ่านตัวไมโครโฟนหูฟังนั่นเองนะฮะตัว driver ขนาด 10 มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็มีโหมด Transparency นะครับก็คือรับเสียงภายนอกได้นั่นเองนะฮะแล้วยังมี game mode นะครับให้ latency ต่ำถึง 117 millisec กันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับสามารถใช้งานได้ยาวนานสุดถึง 32 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะฮะถือว่าเยอะมากๆเลยนะฮะด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวสเปคและก็รายละเอียดต่างๆนะครับว่าตัวนี้เป็นยังไงก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นั่นแหละนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่าครับว่าด้านในจะเป็นอย่างไรนะครับผมวิธีแกะนะครับก็จะครอบตัวหูเขาจะครอบไว้แบบนี้นะฮะก็แกะออกมานะครับอันดับแรกสิ่งที่เราจะเจอแน่ๆเลยนะครับก็คือ Quick Start Guide นั่นเองนะฮะ Evo Buds ANC Compact นะครับผมแบบนี้นะครับเป็นภาษาไทยโดยตัวนี้เขาจะบอกว่าเวลาที่เชื่อมต่อเนี่ยทำยังไงนะครับผมนี่เห็นไหมเขาบอกว่าถอดหูฟังทั้งสองข้างออกมาจากนั้นให้ใส่กลับไปนะครับถอดแล้วก็เอาหูฟังเสียบลงไปในเคสนะครับให้มันรู้จักกันก่อนนะครับผมเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็วิธีเชื่อมต่อกับ iSuper Play นะครับผมนี่ครับเขามีภาษาไทยให้ด้วยนะฮะหรือตัวนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการนะครับเป็น วิธีการใช้งานแบบละเอียดเลยนะครับมีภาษาไทยด้วยนะ นี่มีภาษาไทยด้วยนะครับวิธีการใช้งานวิธีการแตะนั่นเองนะครับก็แผงสัมผัส touch screen นะครับ ตัว touch นะครับแผง touch อยู่ตรงไหนนะครับ touch กี่ครั้งเป็นอะไรนะครับมีบอกหมดเลยนะเป็นภาษาไทยนะครับอ่านกันด้วยนะและสิ่งสำคัญนะครับก็คือตัวอุปกรณ์อยู่ตรงนี้สีดำนะครับผมแต่เรามาดูอุปกรณ์ข้างเคียงก่อนดีกว่าหรือ bundle ต่างๆนะครับผม ด้านในนะครับเขาก็จะแถมตัวสายชาร์จนะครับผมที่เป็น Type C นะ นี่ที่เป็น Type C นะครับผมสีแดงแบบนี้เลยนะครับก็เป็นสีของ iSuper นั่นเองนะฮะสายชาร์จ Type C สีแดงเลยนะครับผมหรือใครจะใช้ของสมาร์ทโฟนก็ได้นะฮะ แล้วก็ด้านในไม่มีอะไรแล้วอ๋อยังมีนะครับเป็นจุกหูฟังนะ ด้านในจะเป็นจุกหูฟังอีก2ไซส์2ขนาดสีดำนะครับผม สีเดียวกับตัวอุปกรณ์เลยนะและตัวสำคัญของเราก็คือตัวนี้นั่นเองนะฮะเป็นหูฟังนะครับ iSuper Evo Buds ANC Compact นั่นเองนะฮะก็แกะถุงใสออกก่อนนะครับลักษณะของกล่องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับอยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับผมแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรูชาร์จ Type C นั่นเองนะฮะแบบนี้นะครับผมรอบๆไม่มีอะไรแล้วนะครับเปิดออกมานะครับยกหูฟังนะครับแกะตัวนี้ออกด้วยนะครับเป็นตัวปิดการชาร์จนะครับผมแกะเพื่อให้มันชาร์จกับตัวเคสได้นั่นเองนะฮะอย่าลืมแกะกันด้วยนะครับลอกมันออกนะครับแบบนี้เลยนี่นะฮะแกะออกทั้งสองข้างนะครับผมแล้วก็เสียบเข้าไปในกล่องนะครับผมแบบนี้นะครับมันก็จะมีไฟสถานะด้านบนแบบนี้นะฮะ ทั้งสองข้างนะครับผมแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีไฟสถานะด้วยนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการเชื่อมต่อนะครับกับแอปพลิเคชันไม่ใช่เชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือนะครับได้ง่ายๆเลยนะฮะเพียงนะครับให้เราเปิดบลูทูธบนมือถือนะครับให้เราเปิดบลูทูธบนมือถือนะครับโอเคครับให้เราเปิดฝามันออกแบบนี้นะครับเปิดฝาออกนะครับแล้วก็ไปที่บลูทูธบนมือถือนะครับผม กดค้างเข้าไปนะฮะเปิดบลูทูธครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมจะยกหูข้างหนึ่งนะครับ ยกหูข้างหนึ่งนะครับ แล้วกดค้นหาอีกรอบ โอเคตอนนี้จะเจอคำว่า iSuper ANC นะครับ Compact นะครับกดเข้าไปนะครับ และกด Pair นะครับผม เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ iSuper ANC Compact แบบ AAC แล้วนะฮะก็สามารถเชื่อมต่อได้แล้วก็คือวิธีการของตัว iSuper Evo Buds ANC Compact ตัวนี้นะครับก็คือเปิดฝาแล้วก็ยกหูออกหนึ่งข้างนะครับผม แล้วก็ทำการเชื่อมต่อได้เลยนะครับส่วนอีกข้างหนึ่งเวลายกออกมานะครับมันจะเชื่อมต่อกันเองนะครับมันจะรู้จักกันเองนะฮะนี่2ตัวนี้นะครับ ตอนนี้มันรู้จักกันแล้วนะฮะ แค่นี้เลยนะครับ แผงสัมผัสก็จะอยู่ตรงข้างๆข้างบนตรงนี้ตรงตรา iSuper ตรงนี้นะ นี่เห็นไหมครับเห็นไหม โอเคครับผม เดี๋ยวการใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยวผมไปลองทดสอบลองฟังแล้วเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีครับ โอเคครับผมมาอยู่ในส่วนของการรีวิวกันแล้วนะครับผมสำหรับ iSuper Evo Buds ANC Compact นั่นเองนะฮะมันคือตัวนี้นั่นเองนะครับผม iSuper Evo Buds ANC Compact นี่นะฮะต่อยอดความ ANC หรือหูฟังตัดเสียงจาก iSuper เองนะฮะอย่างเช่นที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับเพราะว่าตัว iSuper ตัวเก่านะครับมีการขายที่ดีมากๆเลยนะครับและตัวนี้ก็มาต่อยอดนะครับนี่ลักษณะของตัวเก่าจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะฮะโดยตัวเก่านะครับจะเป็นหูฟังมีก้านแล้วก็รองรับ ANC นั่นเองนะครับหรือว่า Active Noise Cancelling นั่นเองนะฮะและตัวนี้ก็มาถึงนะครับผม iSuper Evo Buds ANC Compact นั่นเองนะครับผมเป็นการดีไซน์ใหม่จากทาง iSuper นั่นเองนะฮะแล้วก็ยังรองรับ ANC เช่นเดิมนะครับเป็นรุ่นที่ 2 แล้วนะครับจากทาง iSuper นั่นเองนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือมีการออกแบบใหม่และดีไซน์ใหม่นะครับผมโดยที่ก้านหายไปและน้ำหนักที่หายไปด้วยนะครับดูทันสมัยกว่าเดิมและดูน่าใช้กว่าเดิมดูเล็กกว่าเดิมดูเบากว่าเดิมด้วยนั่นเองนะฮะก็คือว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่นั่นเองฮะแต่ฟังก์ชันหลายๆอย่างถูกอัปเดตขึ้นมานะครับภายในหูฟังตัวเล็กตัวนี้ที่อยู่ในมือผมแบบนี้นั่นเองนะฮะมีการอัปเดตไม่ว่าจะเป็นตัว ANC ที่ใช้ระบบ AI มาทำให้การตัดเสียงได้ดีกว่าเดิมนั่นเองนะฮะโดยตัวนี้นะครับความสามารถของมันยังอยู่คงเดิมและอาจจะเพิ่มเติมด้วย AI ที่ดีขึ้นนั่นเองนะฮะในระบบตัดเสียง ANC นะครับสามารถตัดเสียงได้สูงสุดถึง 40 เดซิเบลนะครับเนื่องจากว่ามีระบบ ANC หรือ Active Noise Cancelling นะครับผมเลยจำเป็นจะต้องมีตัว Transparent ที่รับเสียงภายนอกด้วยนะฮะเหมาะแก่การใช้หูฟัง In-Ear และหูฟัง ANC นะครับเพื่อที่จะรับเสียงภายนอกได้สูงสุดถึง 6 ระดับกันเลยทีเดียวโดย default อยู่ระดับที่ 4 นั่นเองนะฮะใครอยากได้ยินเสียงข้างนอกเยอะก็เปิดระดับที่ 6 ก็ได้เช่นกันนะครับผมและตัวนี้ยังมี game mode มาให้ด้วยนะฮะใครที่ชอบหูฟังนะครับเอาไปใช้เล่นเกมนะครับตัวนี้มี game mode มาให้ด้วยนะฮะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะฮะในส่วนของตัว driver นะครับเขามี driver ขนาด 10 มิลลิเมตรใส่เข้ามาให้ด้วยนะฮะทำให้ย่านเสียงทุกย่านหรือการฟังเพลงการดูหนังเนี่ยทำได้ดีขึ้นนั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวใหม่นะครับที่ต่อยอดออกมาจากตัวเก่าที่ตัวเก่าเป็นตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมอยู่แล้วและตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่นำออกมาแล้วก็ทำได้ดีเช่นกันหลังจากที่ผมได้ลองฟังมาแล้วนะครับสำหรับ iSuper Evo Buds ANC Compact ตัวนี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสรุปในทีละเรื่องเลยดีกว่าครับสำหรับหูฟัง iSuper Evo Buds ANC Compact ตัวนี้เองนะฮะโดยหูฟังอยู่ในมือผมแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นตัวนี้นะครับตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า ตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่นะครับผมจากทาง iSuper เองนะครับเพราะว่าเขาได้ทำการตัดก้านออกไปแล้ว แต่ว่าตัวนี้นะฮะยังมีไมโครโฟนถึง 6 ตัวกันเลยทีเดียวนะครับที่ช่วยในการตัดเสียงรบกวนไม่ว่าจะเป็น ANC หรือใดๆก็แล้วแต่นะคะสามารถตัดเสียงรบกวนผ่านทางไมโครโฟนได้ดีขึ้นนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงไมโครโฟนละกันครับสำหรับการใช้ไมโครโฟนในการโทรศัพท์นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่สายโทรนะครับเดี๋ยวไปลองฟังเสียงไมโครโฟนกันเลย
โอเคครับผมและนี่คือเสียงนะครับจากโทรศัพท์ มือถือที่เชื่อมต่อกับหูฟัง iSuper Evo Buds ANC Compact นั่นเองนะฮะโดยเสียงตัวนี้นะครับเป็นการที่ผมพูดผ่านตัวไมโครโฟนนะครับของตัวหูฟังตัวนี้นะครับผมแล้วก็พูดอยู่ในห้องนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการนะครับเดินออกไปนอกห้องนะครับเพื่อดูระบบตัดเสียงนะครับของตัวไมโครโฟนนั่นเองนะฮะอันนี้เราอยู่ในห้องกันนะครับเพราะว่ามันก็จะไม่มีเสียงรบกวนนั่นเองนะฮะโอเคครับผมตอนนี้ผมอยู่นอกห้องแล้วนะครับผมก็ เสียงเป็นอย่างไรอันนี้ไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าทุกคนก็จะได้ยินเสียงเองนะฮะ โดยตรงนี้นะครับจะมีเสียงคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับผมแล้วก็จะมีเสียงรถวิ่งบนท้องถนนนะครับแล้วก็มีลมนะครับ มีลมด้วยลมพัดด้วยนะเสียงที่ได้ก็จะประมาณนั้นเลยนะฮะสำหรับเสียงที่ได้จากหูฟัง iSuper Evo Buds ANC Compact นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้คือข้างนอกห้องนะครับผมก็ลองเทียบกันดูว่าโอเคหรือเปล่านะครับสำหรับเสียงไมโครโฟนนะ
และอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมสำหรับหูฟัง iSuper Evo Buds ANC Compact ตัวนี้นะฮะมีตัว ANC หรือ Active Noise Cancelling นะครับก็คือช่วยในการตัดเสียง ซึ่งแตกต่างจากตัวเดิมตรงที่ตัวนี้มี AI นะครับที่ช่วยในการตัดเสียงให้การตัดเสียงเนี่ยทำได้ดีขึ้นนั่นเองนะฮะอย่างที่ผมนะครับผมได้ลองทดสอบใช้เนี่ยผมบอกเลยว่าเสียงนะครับเข้ามาแต่เข้าน้อยมากๆเลยนะเพราะว่าเขาสามารถตัดเสียงได้สูงสุดถึง 40 เดซิเบลกันเลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการอยู่ในห้องนะครับอยู่ในห้องหรือในที่ทำงานใดๆก็แล้วแต่ตัวนี้ตัดเสียงได้ดีเลยก็คือเวลาคุณนั่งทำงานคุณเปิดเพลงผมบอกเลยว่าไม่ได้ยินเสียงข้างนอกแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ต้องการ ANC นะครับหรือไม่ต้องการตัดเสียงแบบอยากจะคุยกับเพื่อนนะครับเขามีโหมด Transparent นะครับผมโหมด Transparent คืออะไรนะครับโหมด Transparent ก็คือการรับเสียงภายนอกเวลาเราอยากจะคุยกับเพื่อนหรือคุยกับที่ทำงานในขณะที่หูฟังเรายังใส่อยู่นะครับโดยที่เราไม่ต้องถอดหูฟังนะฮะตัวนี้มาพร้อมกับ Transparent นะครับก็คือเป็นตรงข้ามของ ANC ANC ก็คือตัดเสียงตัว Transparent ก็คือรับเสียงภายนอกนั่นเองนะฮะทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียงภายนอกและเราก็ยังสามารถปรับระดับการได้ยินเสียงภายนอกสูงสุดถึง6ระดับยังไม่พอนะครับผมสำหรับใครที่เอาไว้คุยกับเพื่อนหรือประชุมหรืออะไรพวกนี้แต่เรายังใส่หูฟังอยู่นะครับมันจะมีโหมด vocal นะครับ Enhancement นะครับผมตัวนี้จะทำให้คุณเนี่ยได้ยินเสียงพูดได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองนะอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับและยังไม่พอนะครับสำหรับหูฟัง iSuper Evo Buds ANC Compact ตัวนี้นะฮะยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน iSuper Play ได้ด้วยนะครับข้อดีของการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันก็คือคุณสามารถปรับ EQ หรือ Equalizer ได้ด้วยนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็น preset ที่เขามีมาให้แล้วนะครับหรือว่าคุณจะ setting แบบ Advanced เองเลยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเพื่อให้เสียงนะครับตรงตามใจคุณมากที่สุดเลยนะฮะก็สามารถปรับได้เช่นกันนะครับผมสำหรับการฟังเพลงนะครับหลังจากที่มันมี EQ แล้วนะครับคุณสามารถฟังเพลงได้ดีมากๆนะครับผมตัวนี้เนื่องจากว่ามันมี ANC ช่วยในการตัดเสียงรบกวนด้านนอกนะครับเวลาเราฟังเพลงหรืออะไรพวกนี้นะฮะเสียงด้านนอกไม่เข้ามารบกวนมันทำให้เราเนี่ย ได้ยินเสียงเพลงได้ชัดเจนขึ้นนะครับยิ่งตัวนี้ เบสแล้วก็ตัวเสียงกลางขึ้นไปถึงเสียงแหลมเนี่ยทำงานได้ดีมากๆทำงานได้ดีมากๆเลยนะฮะผมใช้ฟังเพลงตัวนี้ผมบอกเลยว่าใช้งานได้เยี่ยมมากๆนะครับผมแต่ก็มีจุดนิดนึงเนื่องจากว่าเบสนะครับเบสของตัวนี้อาจจะเบากว่าอีกตัวหนึ่งที่ผมจะรีวิวในอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูตัวนั้นด้วยนะครับตัวนั้นจะเป็น Sound Pro นะครับตัวนั้นเบสจะดีกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้เบสจะไม่เท่าตัวนั้นนะครับเบสมันอาจจะไม่กระชับเท่านะครับเวลาดูหนังหรืออะไรเงี้ย เสียงเบิ่มบั้มดีแต่ก็ยังไม่เท่าอีกตัวหนึ่งที่ผมจะรีวิวแต่ตัวนั้นไม่มี ANC แต่ตัวนี้มี ANC นะครับและตัวนั้นน่ะอาจจะเสียงกลางเสียงสูงอาจจะน้อยกว่าตัวนี้หน่อย อันนี้ต้องไปดูกันว่าคุณต้องการตัวไหนนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการตัดเสียงหรือต้องการมี Transparent ก็แนะนำตัวนี้นะครับ iSuper ANC Compact นั่นเองนะฮะก็มาเลือกตัวนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่สาย ANC นั่นเองนะฮะหลังจากที่ผ่านการทดสอบดูหนังฟังเพลงไปแล้วอีกตัวหนึ่งที่เขามีนะครับก็คือการเปิด game mode นะครับที่ทำให้ latency นะครับอยู่ที่ 117 millisec เท่านั้นถามว่าข้อดีมันคืออะไรนะครับสำหรับตัวนี้เป็นบลูทูธ 5.2 การที่มี game mode นะครับจะทำให้คุณเนี่ยเวลาเล่นเกมนะครับเสียงไม่ delay นั่นเองนะฮะซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าทำได้ดีแล้วก็สามารถนำไปใช้คุยกับเพื่อนเวลาเล่นเกมได้ดีมากๆนะครับผมเวลาที่ผมทดสอบการเล่น PUBG นะครับการยิงปืนก็อย่างที่ทุกคนฟังเลยเดี๋ยวไปฟังกันเลยดีกว่าครับว่าการ delay จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันเลย ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับการทดสอบการเล่นเกมนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกโดยภาพรวมแล้วนะครับสำหรับใครที่จะเอา Super Evo Buds ANC Compact ตัวนี้ไปใช้นะ ผมบอกเลยว่าเหมาะกับทุกคนเลยสำหรับใครที่ไม่ต้องการได้ยินเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับ เพราะตัวนี้มี ANC Active Noise Cancelling ตัวนี้นะฮะสามารถทำให้คุณกันเสียงทุกคนที่คุณไม่ต้องการออกไปได้ และยังไม่พอนะ ถ้าเกิดคุณอยากได้ยินเสียงคนอื่น คุณก็แค่เปิด Transparent จบเลย และตัวนี้การดูหนังฟังเพลงผมบอกเลยว่าสบายๆนะครับ สบายๆเลยนะครับ แบตอึดมากๆนะครับผมแบตอึดเลยนะฮะและอย่างหนึ่งสายเล่นเกมก็พลาดไม่ได้ เพราะมันมี game mode นะครับ สามารถลด latency ได้ถึง 117 millisec นะครับผมก็คือ latency มีแค่ 117 millisec เท่านั้น ตัวนี้ถือว่าครบเครื่องมากๆเลยนะฮะแล้วแบตเตอรี่อึดมากๆนะครับผมแล้วก็ดีไซน์ใหม่แบบนี้นะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ราคาตัวนี้ราคาไม่ถึงพัน เป็นหูฟังหลักร้อยนะครับผมราคาไม่ถึงพัน สามารถกดสั่งซื้อใต้คลิปผมได้เลยนะฮะ มันจะมาคู่กับอีกตัวหนึ่งที่ผมจะรีวิวอีกคลิปหนึ่งอย่าลืมไปดูอีกคลิปหนึ่งด้วยนะครับผมเป็น iSuper Evo Buds Sound Pro นั่นเองนะฮะ ตัวนั้นจะยังมีก้านอยู่แต่ตัวนี้จัดเป็นตัวดีไซน์ใหม่จากทาง iSuper คือไม่มีก้านแล้วนั่นเองนะฮะ ส่วนอื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันการตั้งค่าต่างๆ สามารถทำงานได้ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับ iSuper Evo Buds ANC Compact ตัวนี้นะ เป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำสำหรับสาย ANC หรือสายตัดเสียงรบกวนนั่นเองนะฮะ จัดเลยครับผมแนะนำ
โอเคครับผมหลังจากที่เราทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นแอปพลิเคชันนะครับผมที่บอกว่าตัวหูฟัง iSuper Evo Buds ANC Compact นะครับก็สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะฮะเราจะเห็นหูฟังด้านซ้ายและด้านขวานะครับผมที่มีแบตเตอรี่ 100%ทั้งคู่นั่นเองนะฮะในแท็บต่อไปนะครับจะเป็นแท็บ Sound นะครับตัว EQ นะครับสามารถบอกได้ว่าตัวหูฟัง iSuper Evo Buds ANC Compact ตัวนี้ฮะสามารถปรับตัว Sound Effect ได้นะครับผมหรือว่า Equalizer ได้นั่นเองนะฮะโดยเราสามารถปรับแบบธรรมดาที่เขามีให้แบบนี้ หรือว่าจะ customize เองก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็ ในส่วนสำคัญตัวนี้เป็น ANC นะครับ Active Noise Cancelling นะครับผมทำให้คุณสามารถเปิด Noise Reduction ได้นะครับผมโดยจะมีอยู่ 3 โหมดนะฮะจะมี Indoor นะครับ Indoor ก็คือใช้ภายในร่มหรือภายในอาคารในห้องหรืออะไรอย่างนี้นะฮะโดยใน Indoor นะครับก็สามารถปรับระดับได้ถึง 3 ระดับแบบนี้นะฮะนี่นะครับ 1 2 3 นะครับผมจะมี 3 ระดับนะฮะ ในส่วนของ Commuting นะครับผมสำหรับใช้ในการสนทนานะครับอยู่ในกลุ่มสนทนาหรืออะไรพวกนี้นะฮะหรือว่าในที่ที่
มีคนเยอะๆนะครับผมก็ใช้ตัวนี้ได้เช่นกันนะฮะก็สามารถปรับได้ 3 ระดับเหมือนกันนะครับผม ตัวสุดท้ายจะเป็น noisy นะครับก็คือการตัดเสียงแบบเยอะที่สุดเลยนะครับแบบไปที่ที่คนพลุกพล่านนะฮะก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันนะผมใช้กับการ ขึ้นรถเมล์นะครับผมก็สามารถปรับได้ 3 ระดับเช่นกันนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะ ในส่วนของ normal นะครับก็เป็นโหมดปกตินั่นเองนะฮะก็จะไม่มีการตัดเสียงแล้วก็ไม่เปิด transparent ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวหูฟังก็เงียบพอสมควรนะครับผมเพราะว่าเป็น in ear นั่นเองนะฮะในส่วนของ transparent นะครับผมตัวนี้นะสามารถปรับเลเวลได้ถึง6เลเวลเลยทีเดียวนะครับก็คือรับเสียงจากภายนอกนั่นเองนะฮะแต่ถ้าหากเรากด vocal enhancement เนี่ยครับผมเราจะสามารถได้ยินเสียงคนได้ดีขึ้นนั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อดีเลยนะครับของ transparent เลยนะครับผมส่วนตัวด้านล่างนะครับผมจะเป็น Sound Channel Balance นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครได้ยินเสียงไม่เท่ากันหรืออะไรนี้ก็มาปรับ balance ตรงนี้ได้นะฮะในส่วนของ Setting นะครับผมด้านบนเขาก็จะบอกว่าตัวนี้สามารถตั้งค่าได้นะครับทั้งหูซ้ายและหูขวาเพราะว่ามี Touch นั่นเองนะก็สามารถตั้งได้ว่าจะให้มันเป็นแบบไหนนะครับผม และก็ยังจะมีในส่วนของ Gaming Mode นะครับเราสามารถเปิด Gaming Mode หรือปิด Gaming Mode ผ่านตัวแอปพลิเคชันได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Sleep Mode นะฮะตัวนี้นะครับถ้าเราใส่นอนนะครับผมเวลาเราเปิดตัวนี้ไว้นะฮะตัว Touch ทั้งหมดนะครับจะไม่ทำงานนั่นเองนะครับแล้วก็มีก็เป็น Firmware Update ครับแล้วก็ More Setting อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนชื่อนั่นเองนะฮะ ก็จะมีอยู่ 3 เมนูหลักๆ ตรงนี้เลยนะครับที่ใช้ในการตั้งค่าตัวหูฟัง iSuper Evo Buds ANC Compact นี่นะฮะ